ลดสนั่นหันราคาสูงสุดมูลค่า 50,000 บาทกับโปรลดอลังปังทุกคันวันนี้แป๊บจัดมาเสิร์ฟกับรถ Mazda 2 คันนี้นะคะ สภาพสวยปีใหม่เครื่อง 1.3 High Connect เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น ที่สำคัญนะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้คันเดียวเท่านั้น เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บมีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็น Mazda 2 เครื่อง 1.3 High Connect สีสวยสีแดงจัดจ้านแบบนี้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นเด็ดเดือนนี้ขับฟรียาวไปอีก 90 วันมาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89%เท่านั้นแล้วยังไม่พอ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่น ราคาสุดพิเศษมามอบให้สำหรับคุณลูกค้า เรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มแน่นอนนะคะ กับค่างวดเพียง 6,000 บาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะผ่อนยาวๆได้ 84 งวด เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ
และนี่คือเจ้า Mazda 2 ที่แป๊บจะพามาชมวันนี้ สวยกันใช่ไหมคะลูกค้าคะบอกก่อนเลยว่าใครเห็นน้องคันนี้ต้องโอ้โหว้าวแน่นอน ได้โฉมหน้าใหม่เนอะเชงเป็น Mazda 2 เครื่อง 1.3 High Connect ตัวนี้เป็นปี 2020 นะคะ เลขไมล์เพียง 50,000 เท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆโฉมหน้าใหม่เนอะเชงกับค่างวดเพียง 6,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวด และคันนี้แป๊บจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษมาให้คุณลูกค้าสำหรับเดือนนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าจัดโปรโดนๆเด็ด ๆ มาให้ลูกค้าสำหรับใครที่กำลังมองหามาสด้าจากราคาเดิม 398,000 บาทวันนี้แป๊บจัดให้เลยคันนี้ เหลือแค่ราคาแค่ 369,000 บาท คุ้มสุดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะพี่จ๋าประหยัดงบไปอีกนะจ๊ะประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับมาสด้าของเราคันนี้ เดี๋ยวแป๊บพามายันโฉมสภาพภายนอกและภายในรอบๆคันกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะโฉมหน้าใหม่ no change แน่นอน กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าใหม่แล้วนะคะ เป็น model year นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งใหญ่ ๆ สีดำแบบนี้โทนเข้มนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยครอบด้วยโครเมียมหล่อๆ เท่ๆ ทรงสปอร์ตเอาใจวัยรุ่นสาวๆ ที่กำลังมองหาสายมาสด้า 5 ประตูของเรา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟหน้าแบบลูกแก้วนะคะนี่เลย สภาพสวยๆ มาพร้อมโลโก้มาสด้าตรงกลางตัวรถนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะคะ นี่รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกของเขานะคะ กระจังหน้าดูโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ลงตัวมากๆรุ่นนี้นะจ๊ะเขาออกแบบมานะคะ นอกจากเป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคะ ขับขี่ก็คือบอกว่าออปชั่นมาเหลือล้นแน่ๆ เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างนะคะ รถไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกอไม้แน่นอน น้องแป๊บรับประกันนะคะ การันตีได้เลย รถสวยแน่นอนที่ไทยของเรานำรถมาให้คุณลูกค้า เราคัดรถสวยรถคุณภาพเกรด A มาให้ มาดูตัวล้อกันก่อนเลยนะคะ ตัวล้อตัวนี้ได้ยางแม็กซีตัวนี้เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ แม็กเดิมโรงงานรมดำนะคะ ตัวนี้ได้ยางนะคะ 195/60 R15 เป็นขอบยาง 15 นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะได้ปียางใหม่นะคะ เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น ตัวนี้ได้ยางสัปดาห์ที่ 5 นะคะ ปี 2024 นะคะ ล้อสวยๆนะคะขับขี่กันแบบยาวไปเลยตัวนี้นะคะ เพราะเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น มาดูด้านข้างกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะ เป็นสี Storage Crystal นะคะ เป็นสีแดงนะคะ เป็นแดงแบบสวยงามมาก ขับขี่ที่ไหนเห็นเด่นมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวมาดูน้องแป๊บมีอะไรมาให้อีกบ้างตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ก็ปรุงแต่งมาให้นะคะ ทั้ง 4 บานประตูแบบสวยๆ แบบนี้เราแต่งมาให้แล้วนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย สภาพรอบๆคันนะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวความเดิมของตัวรถนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยแบบทุกจุดนะคะพี่ขา เดี๋ยวให้ดูสภาพภายในกันก่อนเลยนะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะเดิมๆ รถไม่มีโดนข้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเนาะพี่เนาะ นี่ใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เดือนนี้เรามีโปรหันราคาด้วย ตัวนงตัวน็อตต่างๆ สภาพด้านข้างตัวรถยังคงเดิมคงความสวยนะคะ แผงประตูด้านข้างต่างๆนะคะ นี่ สวยงามมากตัวนี้สวยงามจริงๆนะคะอ่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้ดูแล้วรอบๆคันก็บอกเลยว่าให้ดูทุกฝั่งประตูกันไปเลยนะคะสำหรับตัวเม็ดอาร์ค นี่เลยเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ไม่มีเก็บสีนะคะ เพราะว่ามีแค่ฝุ่นเนาะตัวนี้มีแค่ฝุ่นเนาะพี่เนาะ สวยๆเลยนะคะ ใครดูแล้วไม่เป็นก็ดูในส่วนของนี่เลยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยเดิมตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะนี่ ให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลย ตัวนี้เป็นเก๋ง 5 ประตูนะคะ รองรับนะคะ น้ำมันเบนซิน 91 95 E 20 E 85ได้หมดเลยเนาะ ใครที่สนใจคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ หันราคาให้ด้วยได้รถปีใหม่ด้วย ไมล์น้อยด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเก๋ง 5 ประตู ด้านหลังมีอะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังกะระยะมาให้ 4 จุดเลย ตัวนี้ถอยหลังนะคะ บอกก่อนเลยว่ามีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของนี่เลยโครเมียมนะคะ ตัดด้านหลังโลโก้โครเมียมด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ตัวนี้ไฟใหญ่นะคะ ดูง่ายนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันนิดนึงนะคะ ข้างหลังก็เปิดง่ายนะคะ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตู นี่เลยตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงาน อันนี้มีคราบน้ำนิดนึงนะคะ รถเพิ่งเข้ามา นี่ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ ตัวด้านหลังของเรานะคะ แถวที่2ก็จะพับเบาะเอนไปแบบนี้ได้เลยนะคะ พับเบาะเอนไปแบบนี้ได้เลยนะพี่เนาะ แล้วก็มีนี่ มีถาดรองให้ด้วย มีถาดรองให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวด้านล่างกันอีกนิด ตัวนี้ก็จะมีล้อสแปร์นะคะ ยังไม่ได้ใช้งาน แม่ไม้แม่แรงมีมาให้ครบนะพี่เนาะ แม่ไม้แม่แรงมีมาให้ครบ ซีลเดิมนะคะ ซีลเดิม ให้เห็นถึงความเดิมๆ ตัวนี้ก็จะมีไฟด้านหลังให้ด้วยนะคะ มืดๆ เปิดไฟได้นะพี่เนาะ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ เรามีถาดรองด้านหลังมาให้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ อีกฝั่งก็สวยๆเลยนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิมเคาะสีฟังเสียงได้นะคะ เบาบางนะคะ ตัวนี้ คิ้วกันสาดก็มีมาให้ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ สีบานประตูกันไปเลย เดี๋ยวมาดูความเดิมอีกฝั่งนะคะ ตัวนี้ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดก็ให้เห็นกันแบบจะๆกันแบบนี้เลยนะพี่เนาะ ใครที่สนใจคันนี้บอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัวเบาะพับเอนได้ก็พับขึ้นได้นะคะ ตัวนี้แถวที่2สามารถพับเก็บได้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะต่างๆนะคะ นี่เลย นี่ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วยนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ทุกตำแหน่งภายในกว้างขวางนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนต่างๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ฝั่งซ้ายเดี๋ยวมาดู ภายในฝั่งคนขับกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยออปชั่นจัดเต็มแน่นอน ตัวนี้นะคะ แผงประตูนี่เลยเป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า นี่สภาพภายในเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ลวดลายสีขาวนะคะ เดินด้ายด้วยสีขาวให้ดูแบบทรงสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ เบาะผ้าเบาบางสบายแน่นอนจ้า อ่ะเดี๋ยวเข้ามาชมสภาพภายในกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ มี SRS Airbag คู่หน้าด้วย ตัวนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะจ๊ะพี่จ๋า พวงมาลัย multifunction หน้าจอระบบ pop-up นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสแล้วนะพี่เนาะ เดี๋ยวแป๊บมาสตาร์ทเครื่องนะคะ ให้ฟังเสียงกันก่อนเลยตัวนี้นะคะ ปุ่มกด push start ด้วยพี่เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว นี่เลยตัวระบบแอร์ของเขานะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ด้วย แล้วก็ ตัวหมุนนะคะ ตัวแอร์ต่างๆนะคะ สามารถปรับได้เลย 360 องศาตรงนี้นะคะ หน้าจอ pop-up นี้เลย สามารถรับสายวางสายเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะพี่เนาะวิทยุ MP3 เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะจ๊ะตัวนี้ แอร์ออโต้อย่างที่บอก control ด้านหน้าเขาคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยพวงมาลัยนะคะ multifunction ซ้ายขวานะคะ มีมาให้ครบเลย รับสายวางสายได้ด้วยพี่ เกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่าย มีช่องใส่ของนะคะ ตรงนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้นะคะ ชาร์จแบต นี่เลย ชาร์จแบตนะคะ มีช่องเสียบนะคะ ตรงนี้มีช่องเสียบช่องแปลงไฟมาให้ด้วยนะคะ นี่ ใช้งานได้แบบครบครันเลยนะคะ ช่องเสียบ USB ต่างๆ ช่องเสียบหูฟังต่างๆ มีมาให้ครบ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆ ก็มีมาให้นะคะ สภาพพร้อมใช้งาน นี่เลยใครได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะ สภาพสวยๆเลย ออปชันฟังก์ชันคือมาครบมาก ด้านบนนี่มีในส่วนของตัวกระจกด้วย มีกระจกนะคะ สาวๆที่ชอบแต่งหน้านะคะ ไปทำงานนะนี่เหมาะมากๆ ไฟต่างๆนะสามารถใช้งานได้นี่ ของเขากดได้สองแบบนะคะกดแบบนี้ก็ได้ หรือจะแบบนี้ก็ได้นะคะ ไฟต่างๆใช้งานได้ง่ายนะคะ กระจกมีทุกสองฝั่งเลยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะ ใช้งานได้ง่ายฝ้าเพดานด้านบนต่างๆนะคะ ไฟต่างๆก็สามารถใช้งานได้เนาะไฟตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะพี่เนาะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สภาพสวยรถเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมาสด้านะคะเก๋ง 5 ประตูตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็สามารถตรวจเช็คได้นะคะรถ Mazda นะคะนี่ สภาพตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม สวยเดิมรอบคันนะจ๊ะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋ง 5 ประตูน้องแป๊บจัดคันนี้ไปเลยออปชั่นแน่นนะคะ มาพร้อมกุญแจ smart keyless ด้วยตัวนี้ นี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของตัวรถกันบ้าง อยากจะซื้อรถสักคันนะคะมั่นใจต้องดูตัวรถสภาพรถนะคะ ให้เห็นถึงความเดิมๆนะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์คือเครื่องแน่นเมื่อกี้น้องแป๊บสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลย เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องกันเลยจ้า ไปดูสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างอย่างที่แป๊บบอกนะคะนี่รถเพิ่งเข้ามานะคะห้องเครื่องขนาดนี้ถ้าทำความสะอาดเช็ดเบาๆนะคะบอกก่อนเลยว่าเครื่องเนี้ยเครื่องยนต์แบบสวยงามมาก ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.3 นะคะ นี่เลยมาดูในส่วนของตัวคานหน้า คานหน้าเดิมนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมด้วย มีเม็ดอาร์คนะคะ ซ้ายขวาให้เห็นนะคะ มีตาปั๊มของนี่เลยมาสด้านะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะตัวน็อตต่างๆมีอยู่ครบนะคะน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะพี่เนาะตรงนี้ ฝากระโปรงเดิมนี่เลยเม็ดอาร์คเดิม มีมอก.ตรวจเช็คได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้เรามีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะคะ สูงสุด 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนก่อนออกรถนะน้องแป๊บมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย 2 ครั้ง 20,000 กิโลอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะพี่เนาะใครที่ต้องการรุ่นนี้น้องแป๊บบอกก่อนเลยว่านานทีจะมีเข้ามาและที่สำคัญโปรเดือนนี้น้องแป๊บลดแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Mazda 2 นะคะ เครื่อง 1.3 ตัว High Connect นะคะ ปี 20 นี่เลย ห้องเครื่องต่างๆ ให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องสวยฝากระโปรงเดิม เครื่องเนี้ยบเครื่องแน่นนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งสักคันนะคะก็นี่เลย สภาพสวยๆซีลเดิมฝากระโปรงเดิมนะจ๊ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะน้องแป๊บก็ได้ตรวจเช็คนะคะ โครงสร้างรถจากบริษัททีเชอร์และกรูอินสเปคชั่นนะคะ มากกว่า 500 รายการเลย ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถของเราได้ผ่านการตรวจนะคะ จากบริษัทจากต่างประเทศนะคะชั้นนำลูกค้าสามารถมั่นใจในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ ว่ารถของเราไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม สภาพตัวรถเดิมโรงงานตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะ อาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Mazda 2 ตัวนี้บอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ได้ในส่วนของตัวโฉมหน้า Minor Change ปีใหม่เลขไมล์เพียงหลักหมื่น ที่สำคัญผ่อนถูกเพียงหลักพันนะคะ ผ่อนยาวๆสูงสุด 84 งวด มาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.89% เท่านั้นนะคะ มีโปรขับฟรีให้ด้วย 90 วัน ในส่วนของตัวฟิล์มต่างๆ รอบๆรถนะคะ เราก็มีการเปลี่ยนนะคะ ติดฟิล์มแล้วก็ได้รถสวยๆ ส่งมอบให้คุณลูกค้า เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคและโปรโมชั่นให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Mazda 2 เครื่อง 1.3 High Connect คันนี้จึงแป๊บพามายันชม ถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใดหรือเปล่าคะ วันนี้บอกก่อนเลยว่าคันนี้ได้ราคาสุดคุ้มน้องแป๊บมาพร้อมกับจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าด้วยนะคะกับโปรลดอลังปังทุกคันนะคะจองวันนี้เพียง 999 บาทเท่านั้น และรับคันนี้ไปรับส่วนลดเพิ่มไปอีก 5,000 บาทนะจากปกติน้องแป๊บขายราคา 398,000 บาทนะคะราคานี้น้องแป๊บไม่ขายแน่นอนลูกค้าที่ออกรถกับน้องแป๊บน้องแป๊บขายอยู่ในราคา 69,000 บาท ผ่อนค่างวดสบายกระเป๋าอยู่เพียงแค่ 6,000 บาท ตลอดสัญญานะคะมาพร้อมกับโปรขับฟรียาวๆไปอีก 90 วัน ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล และยังไม่หมดนะคะ เรายังมีในส่วนของตัวดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.89%เท่านั้น รับประกันเครื่องยนต์เกียร์สูงสุด 2 ปีสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋ง 5 ประตู Mazda 2 คันนี้นะคะ สนใจโปรโมชั่นเด็ดราคาสุดพิเศษแบบนี้ก็สามารถโทรหาน้องแป๊บโดยตรงได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะ รับรถคันนี้ไปถือว่าโคตรคุ้มแน่นอนได้โฉมหน้าใหม่ ไมล์หลักหมื่นและที่สำคัญ รถสภาพสวยมือเดียวป้ายแดง สนใจคันนี้ก็สามารถโทรหาน้องแป๊บโดยตรงได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ มั่นใจออกรถกับน้องแป๊บรีบโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย